สวัสดีครับ ผม Aof Kolok ครับ วันนี้มาเจอกับช่อง Aof Kolok นะครับ อี พี ที่สาม ผมมาแนะนำการดูเหรียญหลวงพ่อครน วัดบางแซะนะฮะ รัฐกาลันตันประเทศมาเลเซียนะครับ เป็นเหรียญหลักเหรียญหนึ่งของหลวงพ่อครนวัดบางแซะนะครับ ยังไงก็ลองมาชมดูนะครับ ประวัติของเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อบางแซะ ปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับ พระสร้างในยุคปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับ ค่อนข้างเนื้อจะจัดจ้านนะฮะ เหรียญเห็นไหมครับ เหรียญจะบางนะฮะ เหรียญบาง ส่วนประวัติการสร้างนั้นเพื่อนๆไปหาอ่านเอาใน YouTube เอา เอาใน Google เอาก็ได้นะครับ ผมจะมาบอกเคล็ดลับตำหนิการดูดีกว่า เบื้องต้นนะฮะ วิธีการจุดพิจารณาเบื้องต้นของเหรียญนี้กันนะครับ ว่าดูกันยังไง แล้วก็จุดจ่ายตังค์อยู่ตรงไหนนะครับ จุดพิจารณาการดูของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ว่าดูยังไงแบบไหน เหรียญรุ่นนี้นะครับ สร้างกันมาเนื้อเดียวนะครับ คือเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงนี่จะมีประมาณ สองพัน เหรียญนะครับ น่าจะประมาณ สองพัน เหรียญ เท่าที่ทราบนะฮะ เหรียญนี้ออกแบบ น่าจะคนออกแบบช่างเดียวกันกับหลวงพ่อคล้ายนะฮะ สองขอบนะครับ เพราะว่าตัวตัดข้างเนี่ย ผมดูว่าน่าจะใช่ลง น่าจะเป็นโรงงานเดียวกันนะครับ ความน่าจำเป็นนะครับ เพราะในยุคนั้นน่าจะมีไม่กี่โรงงานนะฮะ จุดพิจารณาแรกนะครับ เมื่อเจอเหรียญนี้นะฮะ เหรียญไฝแตกนะครับ ย้ำนะครับ ไฝแตก เหรียญไฝแตก เล่าเท้าความก่อนดีกว่า เหรียญ เหรียญนี้มีด้วยกันสองแบบนะครับ แบบแรกแบบไฝแตก แบบที่สองนะครับ ไฝไม่แตก เดี๋ยวจะมาบอกจุดตำหนิไฝไม่แตก เดิมทีเนี่ย เหรียญไฝ ไฝแตกเนี่ย จะเจอในจำนวนที่เยอะกว่าเหรียญไฝไม่แตกนะครับ เนี่ย เหรียญไฝไม่แตกนะฮะ ดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้นะ เนี่ยไฝไม่แตกนะครับ กับไฝแตก จริงๆแล้วนะฮะเหรียญเนี่ยมันคนละบล็อกกันนะครับ บางคนบางท่านว่าปั๊มเหรียญนี้มาก่อน
Ooh, mommy.
พอไฝเริ่มแตกปุ๊บจะเป็นจะเป็นแบบนี้ จริงๆแล้วคนละบล็อกกันนะครับตัวตัดคนละตัวกันนะครับ ตัวตัดข้างคนละตัวนะ นะครับ เมื่อ สิบปีที่แล้วนะครับ เมื่อสิบปีที่แล้วนะ เหรียญเนี่ย ยังไม่ค่อยโผล่ออกมานะครับยังไม่ค่อยโผล่ออกมาสักเท่าไหร่เพราะว่าอยู่ที่คนเก็บซะส่วนใหญ่นะครับ ผมได้มีโอกาสไปเจอเหรียญแรกที่งานประกวดนะครับงานประกวดพระ ที่สงขลานะเหรียญนี้ พอเรารับเข้ามาปุ๊บตอนแรกนะครับเพื่อนผมพิจารณาเป็นเหรียญของพ่อท่านมิตรนะครับ เนี่ย นะครับจริงๆไม่ใช่นะฮะจริงๆคนที่ ที่เล่นก่อนเนี่ยเขาจะรู้นะครับว่าวิธีการดูดูยังไงเดี๋ยวผมมาบอกตอนท้ายนะครับ ผมมาบอกหลักวิธีการดูเหรียญ ไฝแตกเบื้องต้นก่อนดีกว่านะครับ หนึ่งเลยนะฮะจุดพิจารณาแรกนะ จุดพิจารณาแรกนะครับ คือหูเหรียญนะครับ คุณหยิบเข้ามาปั๊บเนี่ยฮะ เบื้องต้นเลยให้ดูที่หูหูเหรียญนะครับ ไม่ใช่หูองค์ไม่ใช่หูพ่อท่านนะครับหูเหรียญพระนะครับนี่ ส่วนใหญ่แล้วจะมีเหรียญจะมีหูจะเป็นตัวซ้อนเห็นไหมครับ นี่ ตัวซ้อนของเหรียญนะ เห็นไหมหูจะซ้อนกันนี่นะครับเบื้องต้นนะฮะ สองนะครับพิจารณาคือ ความคมของเหรียญเห็นไหมครับหน้าตาท่าน คมวิดเลยนะแล้วไฝเห็นไหมครับ ไฝของท่านนี้สวยนะฮะแตกได้สวยงามเห็นไหมฮะคม เนี่ยครับ เหรียญนี้ที่เป็นเหรียญที่ สวยนะครับ คนแกะบล็อกได้สวยมากนี่ นี่นะครับเห็นไหมฮะ ร่องรอย นะครับร่องรอยข้างนะฮะการแตกข้าง แล้วอีกจุดหนึ่งที่พิจารณานะครับ ตะแคงข้างเหรียญเห็นไหมฮะเห็นเส้นไหมครับ เส้นวิ่งตั้งแต่คำว่าเจ้าฮะ ตรงไปยังสระอีครับ เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ เอียงเหรียญให้ดูนะ จะต้องเห็นนะครับเป็นลางๆนะฮะ ว่าเนี่ยวิ่งตรงไปนี่นะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ นี่ เห็นไหมฮะนี่เห็นชัดเลย เห็นไหมครับ ตรงไม้โทเห็นไหมฮะเส้น วิ่งพาด เนี่ยวิ่งพาดไปเลยครับ ไปตรงคำว่านอมอม้าครับ ตรงมอม้า เนี่ยครับ ถ้าพิจารณาดีเส้นจะเห็นวิ่งพาดไปเลยนะฮะ เส้นนี้ต้องมีทุกเหรียญนะครับ แล้วเหรียญเนี่ยจะบาง นะครับ เหรียญตัวตัดจะบางนะครับเหรียญปี สองพันห้าร้อย ขึ้นไปเนี่ยจะอยู่ประมาณเนี้ยประมาณปี สองพันห้าร้อย นะครับ หูนะครับ เห็นไหมฮะจะมาเจาะทีหลังนะ เห็นไหมครับทะลุขึ้นมาเลยนะ ยันจะ วางสวยเลยฮะเห็นไหมฮะเหรียญจะเป็น ผิวออก ผิวออกมาละเลยนะฮะเป็นผิวแบบเขาเรียกอะไรทองทองแดงสมัยก่อนนั้น นี่ครับนี่จุดพิจารณาอีกจุดหนึ่งนะฮะ เห็นไหมครับ เห็นอะไรไหม หลุมนี้นะครับ เนี่ยครับเขาเรียกว่าตัวจิกหลุมจะอยู่ตรงนี้ นี่หลุมนี้ เห็นไหมครับหลุม นี่ นะครับเดี๋ยวผมเอาเหรียญที่สองให้ดูนะ เอาเหรียญที่แบบว่า พิจารณาเหรียญเหรียญที่ เกิดการสึกนะครับใช้มาเห็นไหมฮะดูนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ เหรียญนี้บล็อกเดียวกันนะครับสึก ขนาดนี้แล้วยังมีจุดดูนะครับจุดที่ต้องดู ก็ดูเหมือนกันเลยฮะดูหูนะครับหูนี่สำคัญเห็นไหมฮะเหมือนกันเลย หูนี่สำคัญนะครับ แทบจะมองอะไรไม่เห็นเลยใช่ไหมให้พลิกหลังเลยครับ ดูว่ามีตัวจิกไหมนะ แล้วหูเหรียญนะครับเจาะจากหน้ามาหลังนะเห็นไหมฮะ แล้วดูตัวจิกนะครับ ยังต้องมีนะ จะจะสึกมากสึกน้อยต้องมีนะฮะตัวนี้สำคัญนะครับ ยันนะฮะจุดพิจารณานะ ดวงตาลึกเห็นไหมครับ คมคม เห็นไหมฮะ เห็นไหมยังเห็นเส้นนิดนึงนะยัง ยังพอเห็นนะครับเส้น นะครับ นี่ เวลาเราดูนะฮะพิจารณาเราต้องพิจารณาให้ครบถ้วนนะครับ เนี่ยครับ นี่แล้วอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนี้อยู่ในกรอบ นะฮะพิจารณาตามในกรอบเลยนะ เห็นไหมครับดูนะผมส่องตัวนี้ให้ดู หยิบขึ้นมาปุ๊บดูตัวนี้ก่อนเลย ว่ามีไหม อ่ามีนะ มีเสร็จปุ๊บเราก็พิจารณาที่หูเห็นไหมครับ หูกระแทกมาจากหน้ามาหลังนะเห็นไหมฮะกระแทกเปิดขึ้นมาแบบนี้ ถึงเราจะมองไม่เห็นเท่าไหร่ฮะเราให้พิจารณาไว้ก่อนเลยครับว่ามีไหมดูหน้านะครับคมตาดวงตาลึก ไฟเห็นไหมครับดูง่ายไฟแตกชัดเจน นี่นะครับ อืม เนี่ย เพื่อนๆดูนะครับ เหรียญนี้ เหรียญแท้ๆนะฮะจุดดูนะครับดูง่ายๆนะครับ ส่วนมาเหรียญ ที่ไม่มีไฝนะครับ นี่ เหรียญไม่มีไฝไหนนะ นี่ครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เดิมทีนะครับ เพื่อนๆชาวมาเลเซียนะครับคนที่เล่นมานานนะเขาจะบอกว่าเหรียญเนี่ย ทำ ก่อนปี สองพันห้าร้อย นะครับเป็นเหรียญไฟไม่แตกนะซึ่งหายากมาก แต่ผมดูจาก ปิดจุดพิจารณาจากขอบเหรียญนะฮะ ผมว่ายังไงก็น่าจะ น่าจะประมาณปี ปี สองพันห้าร้อย เนี่ยนะครับ ออกมาก่อนเหรียญไฝแตกนะ ครับ เหรียญเนี่ยจะลมดำ ส่วนใหญ่จะจะเจอลมดำนะครับ ลมดำ ผมผ่านมือผมประมาณสิบกว่าเหรียญลมดำหมดเลยครับ ไม่มีเนื้ออื่นเลยนะ เนี่ยครับ จุดพิจารณาแรกนะครับเหมือนกันเลยครับ หูซ้อน หูท่านจะซ้อนเห็นไหมฮะ ซ้อนนิดนึงต้องมีซ้อนนะฮะ ต้องมีซ้อนนะครับเห็นไหมฮะนี่ซ้อนนิดนึงเพียงให้ดู จุดสำคัญนะครับ ขอบจะล้มนี่ เกิดจากบล็อกนะครับนี่ตรงนี้เลยฮะ ผมชี้ดู ตรงนี้นะฮะ นี่ เห็นไหมนะครับ นี่ขอบนี้นะ นี่ฮะขอบนี้ปุ๊บจะล้มตรงนี้นะครับ ทุกจุด นอกนั้นก็พิจารณาเหมือนกันกับเหรียญไฟแตกนะความคม เนี่ยครับเห็นไหมฮะหลังเนี่ย บล็อกนี้ส่วนใหญ่ยันจะเอียงไปข้างหลังยันจะเอียงไปด้าน ด้านซ้ายมือนะครับด้านซ้ายมือเห็นไหมฮะ สองเหรียญนี้เหมือนกันนะไฟไม่แตกเห็นไหมฮะยันจะเอียงส่วนเอามาเทียบกับเหรียญไฟแตกให้ดูนะครับ เหรียญไฟแตกส่วนใหญ่ยันจะตรงนะไม่มีเอียงนะครับเห็นไหมครับ ยันจะตรงเนี่ย ตรงลงมาเลยปุ๊บอันนี้อันนี้ตรงแล้วเห็นไหมเอียงเลยเลขเจ็ดเลขห้าเอียงไปด้านซ้ายมือนะ เป็นทุกเหรียญนะฮะเกิดจากบล็อกนะครับ การปั๊มบล็อกนะครับ จุดพิจารณาสำคัญนะฮะเหรียญนี้ ดูขอบเหรียญนะครับนี่ ตรงนี้เห็นไหมฮะ ต้องเพเยอนะฮะบางบางองค์เป็นเส้นเลยนะ เกิดจากการพับเนี่ยบางองค์เป็นเส้นอย่างเงี้ยฮะแต่องค์นี้เห็นไหมเห็น นี่ เนี่ยครับการดูนะ เหรียญนี้แพงนะครับ จะแพงกว่ากันจะแพงกว่าเหรียญนี้เท่าหนึ่งนะครับ ท่านใดมีนะครับเหรียญนี้นะครับสภาพ สภาพแบบนี้นะฮะผมเปิดให้ก่อน แปดหมื่น นะครับ แปดหมื่น สวยกว่านี้ขึ้นไปถึง สองแสน นะครับ ท่านใดมีนะส่วนเหรียญนี้นะครับ สภาพนี้เปิดให้ก่อน สองแสน นะครับ เปิดให้ก่อน สองแสน มีมาที่ร้านได้เลยนะครับ รับเงินสดนะครับ นี่ นะครับเหรียญนี้นะครับ ถ้าสวยๆผิวลุ้งเลยนะฮะผิวขึ้นลุ้งพระไม่เคยเปิดไม่เคยโดนเลยนะครับ เหรียญนี้นะฮะ เหรียญนี้นะ เหรียญนี้นะ แบบนี้นะฮะแบบในรูปนี้ครับ เหรียญนี้ถ้าผิวลุ้งลุ้งสวยๆเลยเปิดผมเปิดให้ก่อนห้าแสนนะครับ รับเช่าอยู่ห้าแสนนะแต่ขอสวยมากๆนะฮะ เล่นต้องเล่นพระสวยนะครับ โอเควันนี้มา แนะนำนะครับ การดูเหรียญเบื้องต้นนะครับ ยังไงฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง Aof Kolok ด้วยนะครับ สวัสดีครับ